สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เอช อาร์ มืออาชีพทุกท่านครับ เข้าสู่ Virtual Training หลักสูตรที่ชื่อว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสำหรับนักทรัพยากรบุคคลมืออาชีพ แต่ก็เป็นกฎหมายในภาคปฏิบัตินะครับ เราก็เรียกหลักสูตรนี้ว่า พี ดี พี เอ in Action for เอช อาร์ Professional นะครับ หลักสูตรนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญมากเลย ก็คืออยากให้ท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่สำคัญมาก นอกเหนือจากกฎหมายแรงงาน แล้วก็กฎหมายแรงงานสัมพันธ์ กฎหมายประกันสังคม กฎหมายกองทุนเงินทดแทนที่คนทำงาน เอช อาร์ ทั้งหลายจะต้องเกี่ยวข้องแล้วเนี่ยต้องบอกว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือที่เรานิยมเรียกกันว่ากฎหมาย พี ดี พี เอ หรือเรียกย่อๆว่า พี ดี พี เอ นั่นเองนะฮะ เป็นกฎหมายที่สำคัญมากที่ท่านจะต้องเรียนรู้แล้วก็ไปวางระบบไปหาวิธีการจัดการให้มันสอดคล้องต้องกันไปตามกฎหมาย เพราะไม่งั้นมันก็จะเกิดปัญหาว่าอาจจะมีความผิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแพ่งทางอาญาหรือโทษปรับทางปกครอง ซึ่งเป็นเรื่องที่คงจะปล่อยให้เกิดขึ้นในองค์กรของเราไม่ได้นะครับ ผมชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตครับ วิทยากรและที่ปรึกษาด้าน พี ดี พี เอ ซึ่งก็มีประสบการณ์ในการเป็นวิทยากร แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับหลาย ๆ องค์กรในการ implement ตัวกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลลงไปในระบบงานขององค์กรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานด้าน เอช อาร์ และงานด้านอื่น ๆ อันที่จริงแล้วเนี่ย ผมเองก็มีผลงานเขียนนะครับ เป็นงานเขียนเรื่อง พี ดี พี เอ ก็ตั้งแต่เรื่อง ร้อยแปดพันเก้า คำถามตอบกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็จะออกมาอยู่ทั้งหมด สาม เวอร์ชันนะครับ ก็จะเป็นคำถามคำตอบในเรื่องทั่วๆไป คำถามคำตอบในเรื่องของ เอช อาร์ แล้วก็รวมคำถามคำตอบนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเล่มที่สี่เล่มสุดท้ายทางด้านขวามือที่ท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนะครับ อีกเล่มหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นเล่มที่ภาคภูมิใจมากนะครับ ที่ได้เขียนนะครับก็คือหนังสือที่ชื่อว่า พี ดี พี เอ Step by Step นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการแนะนำกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในภาคปฏิบัติในการเอา พี ดี พี เอ หรือว่าไป implement จัดทำระบบงานอะไรต่างๆเนี่ยให้สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองครับ ขอเริ่มต้นจากการแนะนำคอร์สการเรียนรู้ของเราก่อนนะครับ เราจะมีเนื้อหาที่ท่านจะได้เรียนรู้อยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด หัวข้อใหญ่ ๆ เลยนะครับ แต่ในบางหัวข้อเนี่ยก็จะมีหัวข้อย่อยๆนะครับที่ซอยลงไปให้ท่านได้เรียนรู้ โดยเฉพาะในบทที่ชื่อว่า แปด ขั้นตอนในการ implement พี ดี พี เอ ในองค์กรเนี่ยซึ่งมันจะมีเนื้อหาเยอะมากนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาสอนในหลักสูตรที่เป็น in-house training หรือว่า public training ก็จะสอนกันประมาณครึ่งวันเลยนะครับ ดังนั้นในบาง chapter เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็จะซอยออกเป็น chapter ย่อยๆนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ลองไปดูตามลำดับอีกครั้งหนึ่งนะครับในหัวข้อการเรียนรู้ที่มีอยู่ทั้ง สิบเจ็ด ตอนหลักๆเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นจากการคุยกันว่าไอ้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในประเทศไทยเนี่ยเราบังคับใช้กันอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะคุยฟังต่อเนื่องไปว่า ถ้าเราไม่ทำตามกฎหมายอ่ะ มันจะมีผลอะไรยังไงนะครับผลกระทบทั้งในเชิงลบผลกระทบที่มีต่อภาพลักษณ์ชื่อเสียงขององค์กรรวมทั้งการอาจจะเกิดการละเมิดนะครับหรือเกิดความเสียหายกับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็มาวกกลับมาเป็นภาระความรับผิดขององค์กรของเรานะครับมันจะเป็นอะไรประมาณไหนบ้างนะครับโดยเฉพาะจะชวนคุยในมุมที่ว่า เอ่อ เวลาไปเป็นวิทยากรฝึกอบรมเนี่ยก็จะถูกคำถามเยอะมากว่าอาจารย์ถ้าเกิดสมมติว่าองค์กรของเราเราไม่ไม่อยากทำการ implement พี ดี พี เอ มันจะมีผลกระทบอะไรยังไงบ้างนะครับก็จะใช้วิธีการเล่าให้ฟังนะครับอันต่อไปเราจะคุยกันว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันมีสองแบบนะแต่ละแบบมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วแต่ละแบบมีตัวอย่างยังไงบ้างนะครับ เราจะคุยกันว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยคือตัวละครน่ะที่เกี่ยวข้องกับตัวกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยมันมีอยู่สี่ตัวนะครับคือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแต่ละบุคคลแต่ละตัวละครเนี่ยนะครับจะมีบทบาทหน้าที่ตามกฎหมายอะไรยังไงบ้างแล้วแต่ละตัวละครเนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรกันยังไงบ้างตามกฎหมายนี้นะครับ ถัดไปก็จะคุยกันเรื่องของการทำข้อตกลงการประมวลผล ตามกฎหมายนะฮะซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ผู้ควบคุมข้อมูลกับผู้ประมวลผลข้อมูลเนี่ยจะต้องดำเนินการระหว่างกันนะครับเราจะคุยกันถึงเรื่องสิทธิแปดอย่าง ของ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลแน่นอนเราคงต้องไปคุยกันซะก่อนนะครับว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเป็นใครอะไรอย่างไรบ้างนั่นเองนะฮะถัดไปก็จะคุยกันถึงเรื่องของฐานการประมวลผลข้อมูล ฐานการประมวลผลข้อมูลเนี่ยมันเป็นคำในกฎหมายเนาะแต่มันก็หมายความว่าเหตุอ้างอิงนะฮะที่เราจะใช้ในกรณีที่เราจะขอหรือไม่ขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งกฎหมายรับรองไว้ให้นะครับถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ต้องกลับไปดูในหลักกฎหมายว่าการจะเก็บรวบรวมก็ดีการจะใช้ก็ดีการจะเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลก็ดีเนี่ยนะครับเราจะทำอะไรอย่างไรบ้างแน่นอนมันมีคำบางคำซึ่งท่านจะต้องจำมันสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอาไปปรับใช้กับการทำงานของเราเพราะมันเป็นศัพท์ที่มันอยู่ในกฎหมายนะครับแล้วก็เป็นศัพท์ที่จริงๆแล้วมันก็ฟังไม่ยากหรอกฮะมันก็ใช้ เวลาจำไม่มากนักนะฮะแต่มันต้องทำความเข้าใจยกตัวอย่างเช่นคำว่าฐานการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับ ถัดไปก็จะไปคุยกันเรื่องของการขอความยินยอมนะครับแล้วก็แนวทางในการใช้ฐานการประมวลผลกรณีที่เราจะไม่ใช้ความยินยอมเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับนั่นคือส่วนที่ได้จะเรียนรู้กันนะครับ ต่อไปเราจะคุยกันถึงเรื่องหลักการสำคัญอันหนึ่ง ซึ่งปรากฏอยู่ในมาตรา ยี่สิบสาม ของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็คือเรื่องของการแจ้งการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลตามกฎหมายนะครับ เราจะคุยต่อกันถึงเรื่องของการใช้และเปิดเผยซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างจากการเก็บรวบรวมสักเล็กน้อยนะครับกฎหมายก็จะมีบางมาตราที่พูดถึงเรื่องนี้ไว้โดยเฉพาะเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ การส่งหรือโอนข้อมูลส่วนบุคคลไปยังต่างประเทศนะครับซึ่งก็จะมีบทบัญญัติของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่พูดถึงไว้ในมาตรา ยี่สิบแปด และมาตรา ยี่สิบเก้า ครับเราจะคุยกันต่อเนื่องถึงเรื่องของมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล อันที่จริงแล้วเนี่ยกฎหมายจะพูดถึงมาตรการไว้เยอะมากเลยนะครับมาตรการแล้วเรียกชื่อแตกต่างกันไปด้วยนะครับซึ่งแน่นอนก็เป็นส่วนที่สำคัญที่เราเองเราคงต้องไปดูเนาะว่าเราจะทำมาตรการ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ในเรื่องของอะไรบ้างนะครับมันอาจจะเรียกชื่อเป็นอย่างอื่นนอกเหนือจากคำว่ามาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลก็เป็นไปได้นะครับและเรื่องถัดไปเราก็จะไปคุยกันว่าเออแล้ว การทำบันทึกรายการเนี่ยตามที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ การทำบันทึกกิจกรรมการประมวลผลข้อมูลซึ่งเป็นหน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็หน้าที่ของผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลตามลำดับเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับพร้อมกับจะมีตัวอย่างให้ดูด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และก็จะคุยถึงเรื่องนึงที่สำคัญมากคือ สิบสี่ เรื่องที่ท่านจะต้องทำตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็มีเสริมสาระหรือเกร็ด นะครับในหลายๆเรื่องที่จะบอกว่าในเชิงของการบริหารจัดการให้เราสามารถ implement เรื่องต่างๆตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้เนี่ยท่านก็ต้อง ไปดูเรื่องอื่นๆไปทำเรื่องอื่นๆประกอบด้วยเนาะแม้ว่ากฎหมายจะไม่ได้กำหนดไว้แต่มันเป็นเชิงการบริหารจัดการไงที่ทำให้ execution ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งออกมาได้ผลลัพธ์อย่างที่เราคาดหวังนะฮะ ส่วนที่สำคัญมากในวิดีโอในสื่อการเรียนรู้อันเนี้ยก็คือเรื่องของ แปด ขั้นตอนในการ implement พี ดี พี เอ ในองค์กรของท่านซึ่งก็จะเป็นคำแนะนำอย่างที่บอกไปนะครับว่าเนื้อหามันเยอะเวลาที่สอนอยู่ในคลาสเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะครับถ้าต้องการฝึกปฏิบัติด้วยนี่ต้องใช้เวลากันเป็นวันเลยนะฮะเพื่อให้เข้าใจนะกัน ใน chapter เนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่เป็น chapter ย่อยๆอยู่เยอะพอสมควรเลย แล้วก็ไป พูดถึงเรื่องของโทษทางกฎหมายโทษเนี่ยมันก็จะมีทั้งโทษทางเรียกว่าความรับผิดทางแพ่งก็จะมี ความรับผิดทางอาญานะครับแล้วก็โทษปรับทางปกครองนะครับซึ่งก็จะมีสามอย่างเลยนะครับซึ่งบอกสักหน่อยว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะเยอะมากในเรื่องของโทษนะครับซึ่งก็จะไล่เรียงให้ฟังว่ามันมีเรื่องของอะไรบ้างนะครับแล้วก็หัวข้อสุดท้ายที่จะคุยกันสำหรับการเรียนรู้เรื่อง พี ดี พี เอ เนี่ยก็คือว่า แล้วเราจะจัดการยังไงกับข้อมูลส่วนบุคคลที่มันมีอยู่ก่อนที่กฎหมายจะ บังคับใช้ ถ้ากฎหมายไม่เลื่อนบังคับใช้นะครับ ดีเดย์ มันก็น่าจะเป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบห้าแล้วข้อมูลที่มีอยู่ก่อนหน้าตั้งแต่เราเปิดบริษัทเราตั้งบริษัทขึ้นมาจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าเวลาเที่ยงคืนเนี่ยนะครับมันจะต้องจัดการยังไงอันนี้เราจะต้องมาคุยกันเพราะมีกฎหมายกำหนดไว้ในรายละเอียดอยู่นะครับ เนื้อหาหลากหลายเรื่องราวจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ในเรื่อง พี ดี พี เอ อย่าลืมติดตามในแต่ละ chapter ครับ